ในวิน Windows Windows ด้วย ตั้งค่าไมค์ใน Windows พี่มิตรวิน Windows Windows ตรงไหนอะพี่พี่มิตรงงนะนี่ น้องไข่ก็บอกอ่า ขอตัวนอนก่อนครับพี่สาว น้องไส้น้องไส้ขอบขอบใจหลายๆนอนหลับฝันดีเด้อเดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่น นี่ล่ะช่วง ช่วงที่ไข่นอนหลับอันพี่สาวขึ้นไข่ เพราะฉะนั้นไข่ไข่ต้องนอนเว้นให้เยอะๆ จะได้ไม่ง่วงนอนตอนกลางคืน นูรีก็บอกว่าคุณวิไลสวัสดีค่ะ ไข่ปลาซิวก็น้องวิไล นอนก่อนนะครับ ห่วงนะครับพูดแล้วโว้ยสิไปนอนยังห่วง ยังห่วงอันน้องสาวอยู่ อืมน้องบัวก็บอกว่าสวัสดีจ้านูรี เอ่ม วิไลก็นอนหลับฝันดีนะจ๊ะนั่นว่า ลูกชายวิทย์กับแม่ซูสวัสดีครับให้ประแจไปเลยด้วยเนาะ คุณป้าตาลเพชรก็อ่านไปแล้ว อืม สวัสดีจ้าน้องโก อ่า ว่าอยู่บ้านพี่สุ อย่าบอกนะแว้นไปอีกและว่าสันว่า เออเราไปโดนแล้วมั้งบ่เห็นบ่เห็นเราโดนเหรอ <laughs> ปล่อยเราปล่อยเราเราขยันแลนเออ ลูกวิทย์ก็เริ่มที่ยี่สิบเก้าครับว่าสันว่า พี่วันอ่าสวัสดีครับอ่าคุณวิทย์ จากลุงมิตรสวัสดีอ่า มาดามบัวครับจากอ่าพี่มิตรนะ อ่า น้องนูรีก็อ่า น้องวิทย์น้องวิทย์สวัสดีจ้าน้องบัวก็บอกอ่าสวัสดี สวัสดี ขนมครับแม่ซู thank you thank you ลูกวิทย์ก็บอกแม่บัวแม่บัว สวัสดีจ้าคุณ คุณบัวคนงามจากอ่าน้องวิไล น้องนูรีก็บอกพักผ่อนฝันดีจ้าพี่ไข่นุ้ย อ่า พี่วาดก็บอกอ่าคุณวิทย์คุณวิทย์ไหว้ไหว้ไหว้ไอ้ซือบือก็บอกน้องบัวเป็น เป็นคนจีนเมื่อไรว่าสันหัวรอหัวขวนกันมาเนาะ ลูกวิทย์ก็บอกอ่าพี่วิไลสวัสดีครับ แม่ เมื่อนี้ แม่ยุ่งยังว่าแม่ว่าได้เขาไล่มื่อรู้เลยเนาะมื้อนี้ไหม ได้เขาแต่ไล่ไล่ของอันอิหยังก็อัน มานีกะมานีกะกะกะอูติ สวัสดีจ้าอ่าวิทยาจากวิไล อ่าคุณยายวาดก็หัวใจกดกอดมาเนาะค่ะวิอ่า ลูกวิทย์กะอันคนซื่อบื้อสวัสดีครับ ลูกวิทย์กะคุณยายวาดสวัสดีครับ ไอ้ซื่อบื้อกับอ่าวิทยาคนลิงวัวไหว้ไหว้ไหว้มา ลูกอ่าลูกวิทย์กะให้หัวใจกดกอดมาคนซื่อบื้อกะอ่าเสถียรเองว่าสั่นว่า ยายวาดก็ขอตัวก่อนเด้อจ้าน้องสุพี่วาดนอนหลับฝันดีเด้อค่ะพี่วาดขอบคุณหลายๆพี่วาด เดี๋ยวน้องจะไปดูคลิปให้เด้อพี่วาดเด้อไม่ได้เข้าไลฟ์สดพี่วาด มันขึ้นอยู่กับว่าหน้างานบางทีทางงานมัน มันนั่นกะ ก็คือบ่ได้เข้าแหมพี่วาด คุณยายวาดก็ให้หัวใจกดกอดมานะคะ แล้วก็ โบกมือย่อยๆย่อยๆนอนหลับฝันดีจ้ะพี่วาดจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจน้อง ขอบคุณหลายๆ good night นะ good night คนซื่อบื้อก็ขอตัวครับ ดึกแล้ว นอนหลับฝันดีไอ้เสถียรดูแลตัวเองด้วย ดูแลดูแล ข้อยก็ สิได้เวลาลงแล้วคือกันล่ะ อ่า ขอเข้างานต่อนะคะพี่สุอ่าวิ วิไล เข้างานกาบายบ่รึจั่งใด ขอให้สนุกกับการทำงานนะวิไล ดูแลสุขภาพกันด้วยทุกคน คุณยายวาดก็โบกมือย้อยๆๆๆๆๆ น้องบัวก็บอกเป็นแค่วันตรุษจีนจ้าไอ้เสถียรหัวเราะกันมาอ่ะสองคนนี่อ่ะอืม ไอ้ซื่อบื้อก็หัวเราะหน้าเขียวมาลูกวิทย์กันให้หัวใจกอดๆมาเนาะน้องบัวก็หัวเราะมาอีก ลูกวิทย์ก็ให้หัวใจอัน Wi-Fi มาไอ้ซื่อบื้อก็น้องบัวหยอกหยอกหยอกจ้าอืมแม่นบ่เว้าก็ฮู้พวกเฮามันฮู้กันอยู่แล้วล่ะไอ้เสถียรคันเว้าอิหยังก็คือมันหยอกกันทั้งนั้น ไปสิพาลงแล้วเด้บัดนี้บ่พาอยู่ดอก ขอบคุณทั้งสามสิบเอ็ดล้านดวงใจนะคะแล้วก็สามสิบ love อ่ะสามสิบห้าล้านดวงใจ